บรรยากาศการจัดพิธีทำบุญตักบาตรพระเนื่องในวันออกพรรษาด้วยนะครับบางพื้นที่ที่เจอกับปัญหาน้ำท่วมนะครับบางจุดเนี่ยชาวบ้านต้องพายเรือไปถวายภัตตาหารให้กับพระสงฆ์เนื่องจากว่าท่านออกมาบิณฑบาตไม่ได้ต้องนั่งเรือเข้าไปพร้อมกับกู้ภัยเลยนะครับที่วัดเสนาวงศ์เทศบาลเมืองวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างบูชาธรรมสถานใช้เรือท้องแบนนำข้าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่มไปถวายพระสงฆ์วัดเสนาวงศ์วัดท่าบ้งมั่งที่ยังจำวัดอยู่บนชั้น2ของอุโบสถหลังถูกแม่น้ำมูลไหลท่วมแล้วออกจากวัดไม่ได้เพื่อให้มีภัตตาหารไว้ฉันเนื่องจากว่าพระท่านเนี่ยไม่สามารถออกมารับบิณฑบาตจากพุทธศาสนิกชนได้ในช่วงเวลานี้นะครับ
ค่ะที่อุทัยธานีนะคะก็มีการจัดพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งข้าวต้มลูกโยนที่วัดสังกัดรัตนคีรีแด่พระสงฆ์500 รูปที่เดินลงมาจากบันได 449 ขั้นจากยอดเขาสแกกรังเพื่อลงมารับบิณฑบาตพร้อมกับชมความสวยงามของขบวนแห่พุทธประวัติพุทธตำนานจากทุกอำเภอและก็พิธีสักการะโต๊ะหมู่บูชาประดับงาช้างแห่งเดียวในโลกณตลาดเมืองอุทัยธานีนะคะ
ปิดท้ายกันที่วัดสระเกศราชวรมหาวิหารหรือว่าวัดภูเขาทองกรุงเทพมหานครนะครับจัดพิธีทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะพระสงฆ์และสามเณรจำนวน108รูปเนื่องในวันออกพรรษาโดยมีพุทธศาสนิกชนนำข้าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่มมาร่วมตักบาตรเป็นจำนวนมากบริเวณภูเขาทองหรือว่าบรมบรรพตโดยสิ่งของที่ได้จากการบิณฑบาตเนี่ยวัดสระเกศก็จะนำไปมอบให้กับทหารแนวหน้าพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาในจังหวัดสุรินทร์และบุรีรัมย์ต่อไปด้วยนะครับ
ค่ะ จริงๆแล้วก็มีหลายพื้นที่นะคะที่มีการทำบุญตักบาตรกันนะคะแต่ว่าวันนี้เรารวบรวมมาให้ชมกันแค่นี้ก่อนนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ